ครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็เผอิญได้พระใหม่จากน้องท่านหนึ่งนะครับเขาแบ่งให้มานะครับ <coughs> คือเมื่อ 2-3 วันก่อนอ่ะผมก็ซื้อพระจากแหล่งที่มาเดิมนะ แต่เผอิญว่าเขาส่งมาให้ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชมนะเนี่ยเขาบอกว่าไปรษณีย์ทำพัง <laughs> ผมไม่ใช่ไปรษณีย์หรอกพี่เขาส่งมาพี่เขาอาจจะชะล่าใจไปนะเป็นพระผงนะผมมาเสียดายนะแต่ผมทำใจอะครับส่งมาแล้วก็ต้องมีได้บ้างนะดูนะ เห็นไหมครับแตก เป็นเจ้าสัวนะ แตกชำรุดเสียดายเนาะ ครูเตอร์ก็บอกให้ผมมาเอากาวทานะ เสียดายฝ้าขึ้นสวยเลยเห็นไหมเหรียญเจ้าสัวเนื้อผง หลังเป็นยันปั๊มนะเห็นไหม ไอเป็นจานมือนะเห็นไหม เสียดายเนาะ ผมครูเตอร์บอกให้บดทำผงยาก็ได้แล้วก็เอาไปใช้ผมไม่เอาครับผมไม่ชอบใช้พระแตกหัก เดี๋ยวองค์เนี้ยผมจะเก็บมวลสารเอาไว้นะเผื่อมีวัดที่ไหนเขาทำพระนะผมก็จะเอาที่รู้จักกันนะ ที่เขาเชื่อใจพระผมนะผมก็จะเอาพระชุดเนี้ยที่ผมมีอยู่ ไปให้ท่านทำมวลสารนะของหลวงปู่บุญนะเป็นเนื้อผงยาเนื้อว่านอะไรที่ผมมีนะครับผมมีฤาษีอยู่องค์นะคือพระเนี่ยนะครับพี่เพื่อนนึกออกมาพระเนี่ยนะบางองค์เนี่ยเลี่ยมมาไปเลี่ยมเก่าแล้วคราวนี้อาการเลี่ยมอ่ะ เหมือนองค์เนี้ยนะวันนี้ผมได้มานะครับองค์นี้ นะคือพอเลี่ยมปุ๊บเนี่ยเลี่ยมชิดอ่ะนะคือช่างถ้าไม่มีฝีมือเลี่ยมอ่ะ เลี่ยมไม่แพงหรอกถ้าเลี่ยมช่างฝีมือนะครับ80 บาท100เต็มที่นะถ้าเกิดเลี่ยมดีอ่ะกาวมันจะไม่เข้าไปข้างในอย่างฤาษีที่ผมซื้อมาตนหนึ่งอ่ะคือฤาษีอ่ะพลาสติกมันไปรัดอยู่ที่ชฎาของฤาษีอ่ะที่หมวกของฤาษีอ่ะแล้วพอระเบิดมา พลาสติกอ่ะกาวมันติดกับหมวกของฤาษีตรงยอดปลายอ่ะมันทำให้มันหักเสียดายมากเลยผมไม่ได้มาให้ดูนะ ผมก็ซื้อมาหลายตังค์อยู่อ่ะ ก็เสียดายซื้อมาก็คือไม่ได้เสียดายตังค์นะเสียดายว่าเราไม่ได้สะสมนะครับคือของบางอย่างอ่ะมันต้องระเบิดกรอบเข้าใจไหมครับคือกรอบมันมัวจริงๆนะครับเราต้องมาระเบิดกรอบใหม่เพื่อรักษาผิวพรรณพระคราวนี้กาวมันติดจริงๆอ่ะแล้วมันแกะไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็นะอย่างว่าละโอเคไม่ว่ากัน นะครับวันนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะให้ผมหาช่วยหาพระให้นะผมก็พยายามหานะพี่แต่คือองค์เนี้ยผมเอาไว้เองนะผมไม่ได้จะแบ่งให้นะ วันนี้ผมหาไปอีกเจ้าที่ผมเคยเจอเขานะเขาก็ด่าผมกลับมานะด่าแล้วเขาแบบพิมพ์มาว่าเลยนะเหมือนผมไปไม่เซาซีเขาว่ามันบอกว่าอะไรเนี่ยพูดมาขนาดนี้ยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ คือคุณเข้าใจไหมคุณไปลองถามกลุ่มอื่นนะมีแต่คุณมีคนเขาตีเก๊คุณนะผมเข้าไปให้ข้อมูลคุณนะ ว่าพระพี่ดีนะครับอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนะผมก็ซื้อไหมผมก็ถามเขามีเยอะไหมตอนนั้นนะเมื่อหลาย 3-4 วันก่อนหรือ 2-3 วันก่อนเนี่ยแหละ คือต่อให้คุณจะโมโหใครมาผมมาด้วยเจตนาดีนึกออกไหมครับต่อให้ผมเซาซีผมเล้าเหลือแต่นึกออกไหมคือทีแรกอ่ะคุณมาขอข้อมูลคุณนึกออกไหมครับพอผมให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยต่อให้พี่จะไม่พอใจผมอ่ะพี่คุยกับผมดีๆก็ได้ เขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟซของน้องเต้ยนะของครูเต้ยนะ เขาไม่ได้อยู่ในช่อง YouTube ผมด้วยต่อให้เขาอยู่ผมไม่ให้ค่าผมเก็บอารมณ์นะเก็บอาการนะคือแบบผมคิดเลยนะ เขาหน้านะจะไม่ยุ่งกับใครอีกแล้ว ไม่ยุ่งกับใครอีกแล้ว จะถามคำเดียวขายก็ขายไม่ขายก็ไม่เอา นะครับวันนี้ผมช่วยน้องเขาซื้อมานะองค์เนี้ยที่แรกเขาเปิดมาก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับ น้องเขาบอกเขาเดือดร้อน ผมก็จบมาที่ราคาหนึ่งนะแล้วผมก็ ให้น้องเขาเพิ่มไปในราคาที่ ใกล้เคียงกับที่น้องเขาอยากได้เอางี้ดีกว่านะครับนะเพราะว่าผมมาส่องดูแล้วผมชอบแต่ชอบอะคราวนี้มันก็ดูมันไม่ได้ดูติดนะแต่พอดีหลังเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูสององค์บนมือดีกว่า องค์ขวามือเป็นพิมพ์ที่ผมถนัดอันนี้ผมเก็บมา20องค์เนี้ยนะผมเก็บมา20ปี องค์นี้ครับ20ปี เบียดเบียดอะ ตั้งแต่ผมเล่นพระแรกๆพ.ศ. 2540 40 กว่าๆองค์เนี้ยผมได้มาวันนี้คือองค์เนี้ย กาวเขาไปติดตามซอกติดตามขอบติดตามหูเหรียญนะครับ เห็นไหมพิมพ์ทรงจะใกล้เคียงกันแต่เหรียญเนี้ยจะหนากว่าเหรียญมีหูจะหนากว่าเห็นไหม ว้าย เห็นไหมครับ เหรียญมีหูจะหนากว่าเห็นไหมครับ เห็นไหม อันเนี้ยเหรียญนี้ที่ผมบอกอ่ะเขาจะมีการสะดุ้งไฟนะคล้ายๆกุ้งเห็นไหมครับเขาจะมีการบิดตัวงอตัวนะซึ่งเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะทำเหรียญเก๊ให้ดูอีกชุดหนึ่งให้ผมให้ดู นะผมก็ต้องเปิดเผยอ่ะครั้งนี้ผมจะทำเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเห็นไหมเขาจะมีการสะดุ้งอันนี้โดนไฟมาเห็นไหมครับอ่ะโอเคพักออกไปก่อนนะ ส่วนเหรียญนี้นะผมจะให้ดูเนี่ยกาวเขาติดตามขอบเห็นไหม ติดตามขอบแล้วเนื้อพระเนี่ยผมไม่มั่นใจนะผมว่าเขาน่าจะมีการทาน้ำมันเอาไว้ให้ดูนะผมส่งให้เพื่อนผมดูเพื่อนผมบอกนะไม่ชอบผิวมันดูฉ่ำไปผมบอกว่าเพื่อนผมก็จะบอกเลยว่ามึงต้องดูตัวจริงตัวจริงอยู่ในมือมึงมึงต้องดูเอง เพราะว่าผมชอบองค์เนี้ยผมชอบแต่ว่าน่าจะมีการลงน้ำมันไว้เพราะว่าเหมือนองค์ของผมอะผมก็ลง เห็นไหมมันจะมีความฉ่ำอยู่เห็นไหม อันนี้วัดกัลยานะวัดกัลยาโอเคไม่ใช่ประเด็น ผมจะให้ชมอย่างนี้นะครับที่ผมมีพี่เห็นคุยกันในเฟซนะผมก็ทำข้อมูลตรงนี้ให้ชมสักชุดหนึ่งนะครับ คือเวลาพี่ถ่ายนะพี่ผมบอกให้เลยนะพี่เพื่อนบางคนที่อาจจะไม่เคยเห็นคลิปผมนะ พี่ไปตามดูในเฟซก็ได้ครับที่ครูเตอร์เขาทำมานะเขาลงพระกันดูนะคือพระเนี่ยนะครับพี่ คือยังไงอะ จะบอกว่าถ้าพระเนี่ยนะแท้พี่พระเก๊พี่ถ่ายให้แท้ นั่นก็คือพี่ยอดฝีมือแล้วแต่บางทีพระพี่แท้ผมชอบนะพระบางองค์หน้าพระพี่เขาสวยนะหลังผมก็ชอบนะแต่พี่ถ่ายแล้วมันไม่เห็นขอบอะพี่เข้าใจไหม มันจุดพิจารณาสุดท้ายอะพี่ถ้าขอบโอเคมัน พี่นึกออกไหมว่าเวลาเราดูหล่อโบราณเนี่ยโอเคเราดูหน้าเราดูหลังเราดูทุกอย่างชอบหมดแล้วแต่ขอบเนี่ยเราต้องเห็นแต่พอขอบของพี่มันไม่เห็นปุ๊บเนี่ยพี่ต้องหาทางถ่ายมาให้ชัดนึกออกไหมครับมีคนก็ส่งให้ผมดูนะผมก็เลยเนี่ยทำคลิปนี้ให้ดูพอดีวันนี้ผมได้องค์นี้มาด้วยนะครับ ผมก็ไปตามจีบพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ในกลุ่มของน้องเต้ยแหละนะครับ คือพอพี่พาพี่ฟอร์มดีนะ ฟอร์มดีนะแต่ว่ามีคนมาให้เห็นมาให้ข้อมูลในนั้นอยู่ผมก็ว่าโอเคใช้ได้นะถ้าพระพี่ฟอร์มดีแต่ว่าพี่ไปกักข้อมูลอีกชุดหนึ่งเอาไว้พระพี่มันจะก้ำกึ่งอ่ะนึกออกไหมครับผมจะให้ชมนี้ดีกว่านะ เห็นเขาทำข้อมูลในนั้นผมจะให้ดูนี่นะพระหล่อโบราณนะครับพี่ ถ้าตัดเรื่องหูไปก่อนนะ การหล่อโบราณเขาคว่ำหน้าใช่ไหมครับฉะนั้นขอบตรงนี้เขาอะ เห็นไหมมันจะเกินขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับที่เขาเรียกขอบกระด้ง มันจะมีความคมของขอบกระด้ง แล้วการแต่งหุ่นเทียนเนี่ยพี่ลองมองในบัวมุมไหนก็ได้มันต้องมีรอยแต่งในหุ่นเทียนนะครับแต่งหุ่นเทียนก่อนที่จะไปขึ้นองค์พระนะแต่งที่หุ่นเทียนแต่งมันจะเป็นแบบ ของมีคมอ่ะกี่เข้าไปในหุ่นเทียนแล้วเวลาหล่อขึ้นมาเขาจะเป็นฟอร์มแบบมีความคม บัวจะมีความคมและเส้นจะแหลม แต่คราวนี้พี่เห็นการบี้ตรงนี้ไหมเวลาเขาขึ้นหุ่นเทียนเสร็จปุ๊บเวลาเขาสำรอกหุ่นเทียนออกมามันจะเหลือน้ำขี้วัวที่พอกไปในหุ่นเทียนก่อนใช่ไหมครับแล้วขึ้นดินไทย ตรงนั้นอ่ะพอเวลาดินเขาหดตัวเขารัดตัวกับแบบปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการบี้เข้าไปที่บัวนะบี้ที่บัวบี้ที่หน้าพระบางจุดหรืออาจจะเป็นทั้งองค์นึกออกไหมครับเนี่ยถึงบอกว่าบัวเนี่ยถ้าเป็นพระหล่อฉีดเหวี่ยงเหมือนเจ้าสัวสองเนี่ย บัวของเขามันจะแหลมขึ้นมาพี่ลองไปดูเจ้าสัวสองก็ได้เพราะเขาเป็นฉีดโรงงานบัวเขาจะแหลมขึ้นมา พี่ไปดูที่ไหนก็ได้ครับถ้าเป็นบัวแหลมขึ้นมาครบทุกอันแหลมเปียบขึ้นมาเลยนะเก๊หมดผมตีให้เลยเก๊หมดนะครับเก๊หมดมัน ยกเว้นพิมพ์นี้นะ มันจะมองยากนิดนึงพี่ๆเพื่อนลองชมนะผมให้ชมคร่าวๆเดี๋ยวกลับกล้องกันผิด เห็นไหมครับ เห็นไหมเขาไม่คมทีเดียวนะเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ เขาจะมีความบี้อยู่ตรงปลายนะเห็นไหม เห็นไหมครับให้ดูจุดใหญ่นี้ก็ได้เห็นไหมโทษนะครับ บัวตรงนี้เขาจะบี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงเห็นไหมตามเนี้ยขอบเขาจะบี้จากการกดไลค์ของดินไทยนะครับแล้วก็น้ำขี้ควายนะเห็นไหมเขาจะมีบี้นิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะดูตึงคมเห็นไหม นะเฉพาะพิมพ์นี้นะที่ผมถนัดเห็นไหม คือถ้าเกิดมันพระแท้มันพระไม่ใช่พระแท้ดีกว่าถ้าพระเนี่ยเราศึกษามาในทางที่ถูกต้องอ่ะหรือทางไหนก็แล้วแต่ที่พี่ถนัดอ่ะ พี่จะต้องอธิบายมันได้นึกออกไหมครับอธิบายมันคำว่ามันหมายถึงว่าความเข้าใจของเรานะ เรามาลองชมกันต่อ ขอบตรงนี้มันต้องมี เข้าใจไหมครับพอเวลาเราคว่ำเนี่ยเวลาเขาไหลมาปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีขอบตรงนี้เป็นขอบกระด้งขึ้นมาเห็นไหมครับและเห็นไหมความเนี่ยไหมเห็นเขาสะดุ้งไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม เขาจะมี curve เห็นไหม เห็นไหม เขาจะแอนเห็นไหม เห็นไหมผมเทียบนี้ให้ดูเลยเห็นไหม เขาจะแอน อย่างเงี้ย เขาจะแอนเขาจะไม่ตรงตึงซะทีเดียวนะมีเหมือนกันครับมีเหมือนกันคือแล้วแต่องค์นะองค์ไหนทาดินไทยทาน้ำขี้วัวขี้ควายได้ดีเนี่ยมันก็จะหลังมันก็จะตึงนะเรียบตึง คราวนี้รอยทางน้ำเนี่ยครับหรือช่อชนวนเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้จุดสังเกตนะถ้าเกิดมันมีเนี่ยมันจะต้องทิ้งร่องรอยของช่อชนวนเอาไว้เห็นไหมครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าช่อชนวนเขาติดตื้นนะ เนี่ยก็เทียบองค์นี้ให้ดูนะครับ ลองดูนะเห็นไหมองค์นี้จะเห็นช่อชนวนนะ เห็นไหมครับช่อชนวนผมขอพิจารณาสององค์ไปพร้อมกันนะ ช่อชนวนเห็นไหมองค์นี้เขาจะองค์นี้คือองค์นี้เขาจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะเขาจะมีความบางถูกไหมครับพอความบางปุ๊บช่อชนวนที่มันใหญ่กว่ามันจะทิ้งร่องรอยของนี่ไว้เห็นไหมช่อชนวนหรือทางน้ำไว้ให้ดู นะครับเห็นไหม อ่ะเสร็จปุ๊บนะพอเรามาพิจารณาองค์นี้องค์นี้มีความหนากว่าพอความหนาแล้วเกิดอะไรเดี๋ยวผมเอาองค์นี้ให้ดูด้วย จะได้เข้าใจกันนะครับผมอยากให้ทุกคนดูเป็นนะและอธิบายได้มันยังง่ายครับ คืออย่างนี้นะครับพอเวลาถ้าองค์นี้มีความหนาปุ๊บเนี่ย แล้วต่อช่อชนวนเข้าไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับยังไงเขาต้องทิ้งสาบเอาไว้เห็นไหมช่อชนวน คราวนี้ช่อชนวนในพระเกเนี่ย เขาจะเป็นแบบกาฝากแบบถ้าเป็นพระแท้เขาจะขึ้นเป็นช่อชนวนมานะ อย่างนี้นี่ดูนี้นะเดี๋ยวผมหาเอาก่อนเขาจะเป็นช่อชนวนแบบหนังสติ๊กมาอย่างนี้นะแล้วก็เป็นช่อชนวนหลักแล้วค่อยเสียบเข้าไปที่ต้นเทียน แต่ถ้าเป็นของปลอมที่ผมเห็นเขาลงในนั้นนะถูกต้องแล้วนะคือช่อชนวนเขาจะเป็นอย่างนี้สมมุตินี่ช่อหนึ่งนะช่อชนวนติดมาที่ต้นเทียนแล้วนะสมมุตินี่คือต้นเทียนนะ ไอ้ช่อเนี้ยมันจะไปฝากกลางตรงนี้ไม่ได้นึกออกไหมครับเพราะเวลาเขาเดินเนี่ย มันจะไม่เหมือนสามแยกไฟแดงที่ว่าแบบเขาจะไหลไปซ้ายขวาได้เพราะช่อชนวนเขาก้านเขาเล็กแค่นี้นึกออกไหมครับฉะนั้นเวลาเขาทำน่ะช่อชนวนน่ะ ที่ผมไปถ่ายในพิพิธภัณฑ์มาแล้วคุณเต้ยมาแชร์ให้ดูเห็นไหมช่อชนวนเขาจะมาอย่างนี้นะ เป็นตัว Y เห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่อชนวนหลักก็คือทางน้ำหลักวิ่งมาอีกทีหนึ่งแล้วมาติดที่ต้นเทียนไอ้อย่างนี้คือถูกต้อง คือโลหะสมัยก่อนนะมันหายากพี่เพื่อนๆเขาจะมาฟุ่มเฟือยเหมือนของปลอมมันเป็นไปไม่ได้โอเคไหมครับอ่ะ อันนี้เรามาเข้าใจแล้วนะช่อทางช่อชนวนหรือช่อทางน้ำ เขาจะมีความใหญ่นะเห็นไหม เห็นไหมเขาจะมีความใหญ่ถูกไหมครับมันจะต้องทิ้งร่องรอยไว้ถูกไหมครับแต่บางองค์เนี่ยเขาบีบปุ๊บแล้วเสียบนะเหมือนองค์เนี้ยเขาก็จะทิ้งรอยช่อชนวนไว้แล้วเขาตัดลึกเห็นไหมครับตัดลึกเขาจะเห็นนิดนึงถูกไหมอ่ะเรามาดูองค์นี้กัน องค์นี้ผมชอบนะ องค์นี้ผมชอบนะ เรามาลองชมกัน ต่อเสร็จปุ๊บผมจะพลิกข้างหลังเหรียญให้ดูเห็นไหม แต่งตะไบโค้งไม่ใช่นะครับพระเขามีการสะดุ้งนึกออกไหมครับพอเขาบิดงอปุ๊บเนี่ยคุณจะ ของมันไม่เรียบอ่ะพี่จะไปแต่งตะไบหลังให้มันเรียบอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเขาก็ต้องแต่งตามลักษณะของพระที่เขาออกมาเหมือนพี่อ่ะผมพี่มันเป๋จากขวาไปซ้ายถ้าพี่มาหวีจากซ้ายมาขวาผมพี่มันก็ชี้โดชี้เดมันทำไม่ได้หรอกพี่ นึกไหมครับฉะนั้นเซียนปัจจุบันที่เขามาวิเคราะห์กันอ่ะมัน คือคนจะขายของอ่ะเขาก็ต้องวิเคราะห์ตามพระที่เขามืออยู่ในมือเขาก็ต้องบอกทุกองค์มันตะไบโค้งตะไบโค้งมันไม่มีทางตะไบโค้งครับมันตะไบไม่ได้แต่เขาตะไบตามลักษณะของพื้นหลังนึกออกไหมครับผมถึงบอกว่าหลังเขาดีอยู่แล้วบางองค์ไม่ตะไบก็ได้ อ่ะเรามาลองชมนะเห็นไหมรอยตะไบ เห็นไหม การขึ้นหูเหรียญหูนี้องค์นี้เขาบีบหูเหรียญมานะ เดี๋ยวผมจะให้ชมขอบข้างไปในตัวเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เห็นไหมครับ เห็นไหมคุณยังไงมันต้องเห็นนะครับพี่เพื่อนเข้าใจไหมครับเห็นไหมคุณเห็นขอบข้างไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้ามองแล้วแทบจะไม่เห็นเนี่ยหรือตึงเกินไปเนี่ยพี่เพื่อนลองดูนะมองอย่างเงี้ยเห็นไหม มันไม่ตึงเห็นไหมคุณพี่เพื่อนเรามองอย่างนี้ก็ได้อะด้วยกล้องตาเปล่าเดี๋ยวผมจะหยิบไม้กายสิทธิ์ลงมาเห็นปะมันจะมีรอยปาดตรงนี้ขึ้นไปเห็นไหมรอยปาดตรงเนี้ยขึ้นไป เห็นไหมตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะพับเข้าไปหน่อยเห็นไหม เห็นไหมมันจะไม่เรียบมันจะไม่เรียบตึงนะมันจะไม่เรียบตึงเหมือนเตารีดนะเห็นไหมเห็นไหมเรามองอย่างนี้เห็นไหมสาบเขาจะวิ่งขึ้นมาข้างบนตรงนี้เฉียงขึ้นมาตรงนี้สาบตรงนี้วิ่งลงมาเฉียงตรงนี้ผมให้ดูอีกข้าง ไม่ต้องลงกล้องก่อนก็ได้เห็นไหมพอคุณเอียงมุมอ่ะ เห็นไหมครับช้าๆนะคือบางองค์ผมเห็นในคลิปนะคือพี่หมุนเร็วมากอะพี่เนื้อปะพอผมแคปแล้วภาพมันเบลอ อ่ะลองดูนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคุณเห็นสาบวิ่งทะแยงขึ้นมานี่ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยสาบเนี่ยทะแยงขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมสาบทะแยงนะเรามาลองส่องกล้องกันต่อ เห็นไหมครับ เห็นสาบกลางไหม จากการประกบหุ่นเทียน เห็นไหมเห็นสาบไหม เห็นร่องรอยการประกบไหมครับ เห็นไหม เห็นใช่ไหมร่องรอยการประกบ เห็นไหมครับเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่เนี่ยเห็นไหม แล้วเขาตะไบทับมาเห็นไหมเห็นหลุมไหม น่าจะเห็นอยู่นะครับเห็นไหมครับ พระเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าพระเราแท้เราจะต้องอธิบายคุณลักษณะของพระเราได้นะ อ่ะอันนี้ผมจะให้ดูอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมครับเห็นสาบที่เขาทิ้งไว้ไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเป็นสาบเห็นไหม เห็นไหมครับสาบของการประกบ เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นสาบไหม เห็นสาบไหมเห็นร่องหลุมไหม เห็นไหมการตะไบเก่า เนี่ยครับ เรามาลองดูท่อชนวนหรือท่อทางน้ำที่ผมให้ดูนะ ลองมาดูกันนะอ่ะ มันต้องอธิบายได้ครับ เห็นพี่ๆเพื่อนๆเห็นเส้นนี้ไหมเดี๋ยวนะมันมีเส้นจากรอยกาวเดี๋ยวผมต้องแยกออกมาก่อน อันไหนวะ ไฟบางทีมันต่ำไปนิดนึงอ่ะ เอาไม่ใช่ อ่ะ เนี่ยเส้นนะครับเส้นประกบเนี่ยเห็นไหม มันโดนน้ำกาวทับไปด้วยนะเห็นไหมเส้นตรงๆเนี่ยคือเส้นกาวด้วยนะแต่ก็เป็นเส้นของรอยประกบนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม มันโดนน้ำกาวโดนไปด้วยนะเพราะว่าเขาจะมีเหลี่ยมที่ยื่นออกมานะแล้วโดนน้ำกาวด้วยเมื่อกี้ผมเป่าไฟเห็นไหมเห็นการประกบไหม โอ้ยคันหน้า ขออภัย เห็นไหมครับ พี่ดูบัวเม็ดกลางนะ แล้วพี่ลองชมดูให้ดีนะ เห็นไหม เดี๋ยวเหลี่ยมไฟมันไม่ได้ครับ ตอนผมส่องเองอ่ะมันจะเห็นอยู่นะเห็นรอยช่อชนวนอยู่นะ มันจะเห็นรอยช่อชนวนอยู่นะ ดูข้างหน้าดีกว่า นะครับ เรามาลองชมกันอีกที เห็นไหม พี่เห็นรอยแอ่งไหมเห็นไหมเห็นขีดขีดนี่ไหม เห็นไหมครับ มันเป็นรอยของโลหะอีกชุดหนึ่งนะ ที่เรียกว่าช่อชนวนเห็นไหมครับ เดี๋ยวขออภัย เนี่ยเดี๋ยวผมขอซูมให้ใกล้ๆดีกว่า เรามาลองชมกันอย่างนี้ว่า พี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไม่ชัดนะ ชัดไหมชัดแล้วนะเห็นไหมเห็นรอยโค้งนี่ไหมครับรอยโค้งตรงนี้เห็นไหมตรงฐานล่างรอยโค้งนี่ไหมเนี่ยคือช่อชนวนเห็นไหมครับช่อชนวน เห็นไหม เห็นไหมแล้วพี่เพื่อนๆเห็นการแต่งหุ่นเทียนที่คมไหมเห็นไหมอันนี้เป็นสาบนะเป็นสาบนะ สาบจากการลานของ ดินไทยนะครับเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็มีสาบเห็นไหม มีสาบดูการเชื่อมหูเหรียญเหมือนองค์นั้นผมอะ คือผมเข้าใจเจ้าของพระนะพี่ไปส่งตรวจพี่ไปเช็คที่ไหนมันก็ไม่แท้หรอกพี่ของผมชัดเจนกับพี่มันยังไม่แท้เลยเห็นปะ แต่พระเราต้องดูได้อธิบายเป็นเห็นไหมครับคุณเห็นสาบตรงนี้ไหมเห็นไหมขอบกระด้งเห็นไหมครับ เขามีการพับขึ้นมาเห็นไหมแล้วมนไปได้ถูกไหมเขาจะมนไปได้เพราะเวลามีการแต่งขอบเห็นไหมครับ เห็นไหมแต่งขอบเนี่ยผมมองว่าคลิปอันเนี้ยนะ พี่เพื่อนลองจับสังเกตของวรรณะของพระให้ดีนะเขาจะมีความมันฉ่ำอยู่ในหุ่นเทียนนะเห็นไหมเห็นไหม เนื้อเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรนะเนื้อทองแดงเถื่อนนะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมลองชมดูให้ดีที่บัวที่อะไรนะคือภาพเนี่ยพอก่อนที่ผมจะปล่อยคลิปออกไปอ่ะมันจะไม่เหมือนในไลฟ์สดนะมันจะไม่เหมือนในคลิปผมนะในคลิปมันคุณภาพภาพมันจะดีกว่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ บัวเห็นไหมขอบซุ้มเนี่ยมันจะต้องไหมขึ้นคมเลยนะเห็นไหม แล้วพื้นในเนี้ย กับพื้นในแขนเนี่ยจะต้องเท่ากันโดยเฉพาะในนี้นะมันจะมีความลึกใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันเลย นะครับเดี๋ยวขอซูมให้ชัดหน่อยเห็นไหม ซุ้มใน เดี๋ยวไม้มันโฟกัสตรงไหนซุ้มเนี่ยจะเตี้ยกว่าด้านนอกเห็นไหมครับ เห็นความคมไหมการแต่งหุ่นเทียน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับความคมของการแต่งหุ่นเทียน เห็นไหมครับ ดูมือเห็นไหมความคมของการสะบัด เครื่องมือช่างครับเห็นไหมครับในการแต่งหุ่นเทียน เขาจะมีความคมเห็นไหม เห็นความคมของท้องแขนตรงนี้ไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมคุณเห็นความคมของการแต่งบัวตรงนี้ไหมคม เห็นไหมครับ ชัดไหมอะ เห็นไหม คมไหมคม เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมขนาดบี้เข้าไปจากหุ่นเทียนที่กดลงไปนะจะมีความคมเห็นไหมจุดสังเกตเห็นไหมจะมีความคม คม เห็นไหมการสะบัดเห็นไหม กินล่างน้อยกว่ากินบนเห็นไหมแต่งมาเห็นไหมโบเม็ดเนี้ย เห็นไหมครับมันต้องอธิบายได้พี่เข้าใจไหมครับคือถ้าเกิดพระผมอธิบายไม่ได้แล้วผมต้องมานั่งโกหกอ่ะเพื่อให้พระพี่ๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยหรือพระของผมเองบางองค์เนี่ยมันแท้ขึ้นมาเนี่ยผมจะต้องจำองค์นั้นไปตลอดชีวิตพี่เข้าใจป่ะครับแต่ถ้าผมพูดตรงๆเลยนะว่าองค์เนี้ยของผมอะแม่งเก๋ผมก็แค่แยกออกก็เสียตังค์ก็เสียดิ <laughs> ทำไมพระเราอะถูกไหมแล้วถ้าเกิดวันนี้ผมไปโกหกลูกผมว่าองค์เนี้ยเฮ้ยป๋าเก็บมาแท้นะเว้ย วันใดวันหนึ่งลูกผมมันไปโดนเขาหลอกมาเฮ้ยไม่มันไม่ใช่โดนเขาหลอกมาไปแห่เขามาเฮ้ยเก๊ผมบ้านมึงเก๊หมดเพื่อนผมก็ใจเสียแล้วมันก็เทขายหมดถูกป่ะผมถึงต้องทำความชัดเจนให้กับลูกผมด้วย ผมไม่ได้ไปหลอกพี่อะนึกออกไหมว่าทำคลิปมาแบบจะอวยให้ตัวเองดูดีดูเด่นดูเท่อะไรมันไม่จำเป็นนะครับแต่พระผมต้องอธิบายได้ อะผมไม่ชมนี่นะการเชื่อมหูเหรียญ นะครับ เห็นไหม การเชื่อมหูเหรียญ เห็นไหมหูองค์นี้ผมก็เสียดายนะน้องเขาบีบมันนะ บีบหูเหรียญมา ไม่รู้บีบมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะบีบตอนเลี่ยมมาเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยถ้าคุณมองแค่นี้นะ คุณไปมองของเซียนห้างนะคุณไปดูของเซียนห้างผมให้ดูแค่นี้นะอ่ะใครพร้อมจะโฟกัสคุณโฟกัสไปเลยนะ เอ้ยใครพร้อมจะแคปคุณแคปเลยนะแล้วคุณไปดูการแต่งตะไบของเซียนห้างนะ คุณไปเทียบช็อตต่อช็อตนะเหมือนกันไหม เนี่ยแต่องค์เนี้ยผมตำหนินิดนึงผมว่าหลังเนี้ยใช้มา มันมีรอยจานนะ แต่อักขระเนี่ยพูดตรงๆนะผมอ่านไม่เป็นหมวดเลยเพราะว่า มันมีการใช้มาเยอะเยอะเยอะเห็นไหมครับ แต่ผมก็ไม่รู้ใช้ยังไงนะหรืออาจจะเป็นการสัมผัสนะเห็นไหมเห็นรอยขีดข่วนนี่ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงกลางกล้องผมเลยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ผมก็เลยมองไม่ออกนะเห็นไหมมีการลานของผิวหลัง เห็นไหมครับเห็นไหมการแต่งหุ่นเทียนเนี่ย พระแท้มันต้องอธิบายได้พี่ ผมอธิบายไม่ได้ผมก็จะบอกพี่มันก็ลำบากนึกออกไหมครับคือพระบางองค์นะพี่อย่างเครื่องรางอ่ะผมเห็นมีอาจารย์บางท่านเอามาลงนะ ผมก็ต้องพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ คือถ้าเครื่องรางอ่ะมันจบยากจริงพี่แล้วพระบางองค์เนี่ยนะของอาจารย์ที่มาลงอ่ะปีมันเป็นปี มันไปตรงกับหลวงพ่อพ่วงวัดกกอ่ะซึ่งท่านสร้าง2474หลวงปู่บุญเสีย2478แล้วมันเป็นปั๊มอ่ะนึกออกไหมครับมันเป็นปั๊มอ่ะมันปั๊มเหมือนขนมถั่วเหลืองที่เราเคยกินสมัยก่อนไหมเขาจะมีบล็อกมาให้อ่ะแล้วก็จะเป็นตัวกดแม่พิมพ์อ่ะกดปึ๊กใช่ไหมแล้วก็ดึงแม่พิมพ์ออกใช่ไหมแล้วก็มีตัวดันหลังดันออกมาเพื่อให้ขนมถั่วเหลืองอ่ะขนมถั่วเหลืองอ่ะมันออกมา มันเหมือนกันมันเป็นยุคการสร้างของบล็อกในพศก่อน 2500 ไม่เยอะมาก อยู่ในช่วงนั้น2474แต่ของหลวงปู่บุญน่ะท่านจะปั๊มนะท่านจะปั๊มฉะนั้นมันจะมีทิ้งขอบผมไม่มีให้ดูป่ะช่างมันตรงนั้นเคยอธิบายไปแล้ว มันดูไม่ยากอ่ะถ้าเรารู้หลักวิธีการสร้างถ้าเราไม่มโนแล้วคิดไปเองนะพี่ ถ้าเราเจอแม่งไม่ใช่เลยมันไม่ใกล้เคียงอ่ะพี่ก็เขี่ยวไปเลยพี่จะได้ไม่ต้องมาโดนก้ำกึ่งแล้วพี่จะต้องมานั่งระแวงเสียตังค์ไปแล้วแม่งก้ำกึ่งปะวะเสียตังค์ไปแล้วแล้วแม่งก้ำกึ่งปะวะอันนี้จะแท้ปะวะนั้นจะแท้ปะวะเนี่ย ผมมีเนี่ยผมหยิบออกมาดูเห็นไหมเนี่ย พอผมพูดไปแล้วว่าหลักการสร้างมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ต่อให้หน้าไม่เหมือนกันผมก็ต้องเก็บเห็นไหม เนี่ยผมซื้อมาบางองค์ผมซื้อมาหลักหมื่นเลยนะผมพูดเลยนะ องค์ไหนวะเนี่ย หลักหมื่นเลยนะเนี่ยหลักหมื่นนะกี่หมื่นผมไม่พูดนะไม่ใช่ถูกๆนะ เนี่ยองค์นี้ของน้องคนบนฟ้านะท่านเขาก็ใจดีให้ผมมาเห็นไหม หูเหรียญกลมใช่เห็นไหม เห็นไหมคุณเห็นช่อชนวนไหมเนี่ย แล้วเหมือนกันไหมพี่เพื่อนๆลองมาดูดูหลังดิเนี่ย เห็นไหม พระแท้ผมอธิบายได้ของผมคิดว่าพระผมแท้นะพูดตรงๆเลยผมถึงอธิบายได้อธิบายยังไงก็เหมือนกัน จะเป็นคืนนี้ปีนี้พรุ่งนี้ผมก็อธิบายเหมือนกันเนี่ยพอผมดูวิธีการสร้างมันใช่เห็นไหม ขอบกระบอกจะบอกเก๊เนี่ยถ้าเป็นเก๊เนี่ยขอบกระบอกสมัยนั้นไม่มีใครเขาเก๊กันหรอกคุณสมัยใหม่มันจะเป็นตัวตัด เห็นไหมนี่เป็นขอบกระบอก นึกออกไหมครับเพราะเทคโนโลยีอ่ะมันคุณจะเอา low-tech มาใช้ในปัจจุบันนะคุณจะต้องมีการแต่งตัวตัดขอบกระบอกให้สนิมมันไม่มีนึกออกไหมครับตัวเนี้ยขอบตัวตัดอ่ะมันไม่มีร่องรอยของการเกิดสนิม ฉะนั้นมันจะต้องเป็นยุคของการ ตัดกระบอกยุคที่เขาใช้กันคือเครื่องมือพี่เพื่อนๆนึกออกไหมมันทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสำหรับตัดกระบอกองค์นี้เลยนะขอบพระสำหรับองค์นี้นะมันก็จะเป็นสำหรับองค์นี้ นึกออกไหมครับถ้าพี่เพื่อนๆไปทำสมัยใหม่ขึ้นมาโดยที่ใช้เทคโนโลยีคือใช้บล็อกตัวตัดกระบอกเนี่ยของสมัยเก่ามันจะเป็นกระบอกอย่างนี้นะผมอธิบายฟังมันจะเป็นกระบอกอย่างนี้นะเขาก็ต้องเอากระบอกเนี้ยแล้วทำเอาพิมพ์พระเนี่ยไปทำเก๊ขึ้นมาใส่ในกระบอก ใช่ไหมก่อนที่จะทำใส่กระบอกเขาก็ต้องไปขัดแต่งแม่พิมพ์แล้วก็ไปตัดตัวแล้วก็มาทำตัวตัดใหม่มันวุ่นวายอ่ะซึ่งพระเนี่ยมันหาได้น้อยอยู่แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นอ่ะ วันนี้มีพี่ท่านหนึ่งก็น่าจะได้รับพระไปแล้วนะครับอยู่น่าอยู่สุราษฎร์นะผมไม่ได้ถามชื่อพี่เขา เขาก็บอกว่าเขาอยากได้เจ้าสัวสองนะผมก็บอกว่าเนี่ยถ้าพี่ซื้อเซียนนะ คือเจ้าสัว2ก็ได้เจ้าสัว1ก็ได้พี่ซื้อเจ้าสัว2เนื้อเงินใช่ไหมเขาอยากได้เนื้อเงินซื้อแสนซื้อถ้าเกิดซื้อเซียนอ่ะ มันขายกันแสนกว่าเอาตีให้แสนนึง พี่จะขายคืนมันปีนี้พรุ่งนี้ปีหน้าก็ได้มันหักพี่30%พี่เหลือ70,000พี่ไปซื้อเซียนมือเล็กเนี่ย70,000มันออกบัตรแท้ให้พี่เนี่ยพี่ซื้อ70,000ถึงจังหวะถ้าเกิดพี่อยากล้มมวยขาย พี่ก็อาจจะขายได้สัก60,000ถูกไหมแล้วถ้าเกิดพี่อยากขายเองปุ๊บพี่ก็ขายได้พี่ก็ขายได้ 7-8 หมื่นมันก็ไม่ขาดทุนแต่พี่จะเอาเงินที่พี่ต้องขาดทุนในอนาคตไปให้พวกไอ้ผู้ที่เรียกว่าเบอร์ใหญ่ทำไม ผมก็รู้นะไอ้พวกนี้บางคนเนี่ยหายหน้าหายตาไปหลายปีเพื่อนผมเล่าให้ฟังนะจู่ๆวันนี้กลับมาเป็นเบอร์ใหญ่ไม่ใหญ่ได้ยังไงก็มึงหาเงินมาใช้หนี้เขาแล้วไง <laughs> ติดหนี้เขาอยู่20 กว่าล้านไอ้ชี้พาย ขออภัยนะครับคลิปนี้นะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆมากนะครับไม่มากก็น้อยนะเป็นแนวทางในการสะสมถ้ามีอะไรที่กล่าวล่วงเกินไปผมกราบขออภัยไว้นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์บ้างนะพี่นะผมอยากทำให้มันมีประโยชน์จริงๆอะครับนะครับผมโอเคสวัสดีครับ